สวัสดีค่ะ พบกับปูเป้คิทเช่นนะคะ ตอนนี้ปูก็อยู่บ้านสวนที่ภูเรือนะคะ เดี๋ยวจะไปดูพาไปดูปลานะคะ ดูให้ชมบรรยากาศ ที่นี่บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวจะลงไปดูปลาปลาดุก พอดีพ่อเลี้ยงปลาดุกในบ่อนะคะ บ่อเป็นบ่อปูนสิปูนนะคะ เป็นบ่อปูนเหมือนปูนท่อซีเมนต์นะคะ เรามาดูกัน มีไก่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาลงไปดู อุ้ยกล้วยตรงนั้นสุกแล้ว อะ กล้วย อันนี้ เป็นต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูด อันนี้ปลูกปลูกไว้นะคะ ต้นมะกรูดดูซะมีลูกแล้ว ต้นมะกรูด ลูกมีมานานแล้วค่ะ ต้นนี้หลายปีแล้วดูสังเกตจากลำต้น เป็นสี ที่มันเป็นสีดำๆนะคะ นี่ มะกรูดดกมาก เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปเล็กน้อย แต่มันยังไม่แก่ดีเท่าไหร่ เป็นเยอะทุกปีแล้วก็ต้นเตี้ยนะคะ ไม่สูง ดูตรงนั้น อุ้ยกล้วยตรงนั้นสุกแล้ว เราจะบอกพ่อนะกล้วย พ่อ พ่อ กล้วยหั่นสุกแล้วก็
ถูกแล้วมาบนปั๊มแล้ว
คือบ่ปั๊มไม่ได้ไปกินน้ำ
เฮ้ยเอาบ่
เอาก็เอาแบ่งไปแล้วเนาะ
เอาปั๊มฮะ
กล้วยมีต้นกล้วยตรงนั้นสุกแล้วนะคะ
ถูกแล้วท้องที่ไม่เจ้านี่หนึ่งเวลา
นี่เป็นสวนผักยายรกไปหน่อยนึง มันฝนแล้วมันขึ้น ไปดูปลา หวานแล้วบ่ปลา
เนี่ยวานให้เบิ่งตัวใหญ่ไหวอยู่
นี่พริก
ตัวใหญ่ถึงมาร้อนมีป่า ปล่อยมันสาวผมไม่ซ้ำ
ตัวนี้เป็นพริก
ป่าให้ให้บ่นึ ให้ป่าขาว
มาดูปลา
ป่าในป่า
ปลาดุก โอ
เนี่ยมันไม่ใหญ่เท่าไรครับบ่
้ โตเร็ว
เอามาว่าหันใหญ่จังดี
โตเร็วมากเลยนะคะ อืม
เนี่ยแปลงนี้เรา เอาปูนมายานี้เราระบายออกไป
อืม เลี้ยงไว้อีกเนาะ
บ่ระบายเนี้ยมันใต้ตัวพดไงมาเต็มนี้เนี่ย
อืมเขาอีกใหญ่เต็มปานนั้นบ่ ก็กะตัวกลางๆก็เอาไปกินเรื่อยๆมันก็อีบ่เต็มบ่
มึง กินน้ำเนี่ย
เอ๊ะเขาเหลืองจากเลี้ยงจากมือแล้วเหรอเนี่ย
บ่ได้เดือนใช่หรอบ่ได้เดือนนะ
เดือนแล้วบ่ ยังไม่ถึงเดือนนะคะ ซื้อลูกมันมา
ลูกมันตัวน้อยอยู่
นี่โตขึ้นเยอะอยู่ ตอนซื้อมาตัวเล็กๆ โอ้อาทิตย์นี้ใหญ่กว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่เนี่ย
ปล่อยลูกก็ปล่อยน้ำออกแล้วก็เอาน้ำไม้ใส่ท้ายให้มันเนี่ย
อืม บ่ปล่อยเยอะบ่
ปล่อยเนี่ยเว้ยบ่ปล่อยมันก็เหี่ยปล่อยออกเยอะ
ปลาดุก
นะ เนื้อ
ประมาณสามเดือนนั่นบ่ได้กินนะ
แปลง สามเดือนก็ใหญ่แล้วบ่น้อยแล้วเอาอย่างบำกล้วย
เดี๋ยวพาดู น่าจะประมาณสามเดือนได้กิน
เดือนนึงมันบ่พอด้วยกล้วยแล้วก็ละ
อ๋อ เดือนหนึ่งบ่
ทำมันบ่น้อยแล้วกล้วยมันไม่ใหญ่ได้นะ
อ๋อ อ๋อ ว่าเดือนหนึ่งน่าจะได้กิน เดี๋ยวปูจะให้พ่อตัดกล้วยให้ ตรงนั้นเดี๋ยวพาไปดูมะไฟ พาไปดูมะไฟนะคะ นี่ ปูพามาดูมะไฟ ดูมะไฟสีแดงลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่มาก ดูค่ะ นี่คือของที่สวนทั้งหมด อืม ไม่ได้เอาขากล้องมาวันนี้ ก็เลยไม่มีที่วาง อ่า โทษทีนะคะ ไม่มีที่วาง ไม่มีที่วางกล้องมือถือนะคะ คือปูจะแกะมะไฟให้ดูนี่ค่ะ เราจะชิมดูก่อน อืม หวานมากค่ะ สุกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นดอกขา แต่ว่าแก่แล้ว คือที่สวนมีทุกอย่าง ต้นตรงนั้นเป็นต้นผักขี้เหล็ก ลิ้นจี่นะคะ นี่ไม่เป็นมะขามหวาน อันนี้หมดรุ่นไปแล้ว กินทุกปีนะคะ มีกินก็เขาก็แบ่ง แบ่งปัน อ่า ปกติแม่ก็จะปลูก อ่า พวกผักสวนครัวไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เริ่มรกแล้วนะคะ เพราะว่าฝนลงมา มีต้นตรงนี้เป็นกะเพรา กะเพราโหระพา แล้วก็ผักกาดผักอะไร แล้วก็มีมะละกอ แต่ที่ไร่มีเยอะกว่านี้นะคะ ที่ไร่มีสับปะรดมีอะไรต่างๆ แล้วหน้าปูขึ้นไร่รอบที่แล้วปูไม่ได้ถ่าย เป็นไร่ขิงนะคะ ไร่ขิงกับไร่มีสับปะรดมีอะโวคาโดนะคะ นี่เป็นมะม่วง เยอะค่ะ เยอะนะคะ โอเคค่ะ เอาเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ปูก็พาแวะมาดูปลาดุก แล้วก็มีมาดูสวนนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวถ้ามีมีเวลาทำคลิปปูจะพาไปดูที่ไร่นะคะ ซึ่งไร่ปลูกอะโวคาโดแล้วก็ทุกอย่างนะคะ สับปะรดมัน สับปะหลัง ขิงนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ